สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกายณีเคหะจ้ะมื้อนี้สิพามากินป่นปลาดุกจ้ะป่นปลาดุกเด้อจ้าป่นเองเด้อจ้าเด้อโอ้ยเนี่ยแซ่บผักหรือผักเครื่องเคียง เนี่ยจ้ะอยู่ไหนจ้ะนี่ ผักอลังการมากจ้ะมีผักชีผักใบบัวบกผักกาดขาวโอ้ยบักเขืออ่อนจ้ะบักเขืออ่อนอ่อนจ้ะบักเขือพวงนำเด้อจ้ะเด้อนี่นี่บาซามิบาซาบิ ผักกาดตดเนี่ยจ้ะเข้ากันดีดีกับป่นปลาดุกเลยจ้ะเด้อเอ้าจังใดกะสิกินกะ ยายนีฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนีด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนีในคลิปต่อไปจ้ะมามากินด้วยกันจ้ะข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวกล่องข้าวเหนียวเบลอ ข้าวเหนียวไหม อืมแม่ มาจ้ะเด้อปลาดุกโอ้ยแม่ อุ้ย ตรงเลยจ้ะอืมบักเขือ อืม อืมอืม เขือพวง อืม มาจ้ะเด้อมากินกันนี่เด้อ ป่นปลาดุกจ้ะใส่น้ำปลาร้านัวนัว ตรงเลยจ้ะ อืม ข้าวเหนียวไหม อืมอืม ก้อยมาแล้วจ้ะน้ำกันเด้อ อืม นี่แบบบวกมันจ้ะเด้ออืม อืม บาซามิ อืม อืม ผักเยอะมาก กันเด้อ กินกันเด้อ กัดหนาวๆกัดเย็นๆมื้อนี้ มา ส่งท้ายปีเก่า อืม อืม อ่อนๆ แซ่บมาก ขั่วพริก หอมกระเทียม แคบหมู หอมหอม เหนียวไหม ต้อย ตรงก็จ้ะ ผักชีลาวนำเด้อ อืม ปลา ผักหลายๆ บ่ถือ บาซามิ อ่อนๆ เด้อกินกันเด้อ ป่นปลาดุก อือพริกหอมกระเทียม น้ำปลาร้านนงๆปากก็ดี ตรงก็จ้ะ เด้อเป็นกันนี่เด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ถั่วใหญ่ กรอบกรอบ อืม อืม ต้อย คุณปลาดุกมันมัน อื แซ่บ เด้อกินหยังบอกเลยจ้ะเด้อกินกันนี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้แซ่บค่ะ ต้อยอืม อืม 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 วาซาบิ อืม แซ่บ อืม อืม มะเขือ อ่อนๆอืม ซื้อตลาดนัดมาเก็บไว้ ปีใหม่ตลาดเขาหยุด มีอย่างกักตุนไว้เด้อผ่านเด้อเดี๋ยวนี้กักตุนผัก นะ อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม แซ่บหมู หอม ป่นปลาดุก เนี่ยเออเฮ้ย อืม นัวนัว ข้าวเหนียวนิ่มๆ ซื้อมาจาก ร้านน้องทอดหมูขายหน้าปากซอย ข้าวเหนียวอ่อนๆ ตรงก็อยาก อืมจับจับ เกลืออ่อนมากเลย อืม ต้อย อืม เผ็ด พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยงคั่วเข้าไปอืม อืม อืม กันเจอฉันยังบอกเด้อ อืม ป่นปลาดุก อืม เอ้า ที่รอ หอม เผ็ดแต่เด้อ เผ็ด มาเด้อ กินกันเด้อ คุณยังบ่ออก เนี่ยเมนูเย็นนี้ ป่นปลาดุกน้ำปลาร้า ขั่วพริกหอมกระเทียมหั่นผักหอมผักชีใส่น้ำเด้อแซ่บ อืมอืม อืม ครับ ผัก ผักแบบฟินมาก อืม พริกขั่วพริก เฮ้ย ผู้เฒ่ากินเผ็ดก็บ่ได้บ่เผ็ดก็บ่แซ่บตรงไว้จ้ะ เนาะ อืมเด้อกินกันเด้อ ปลาดุก ปลาดุกอุยตัวน้อยๆอ่ะมันดีดี ตรงนี้จ้ะ อืม กาดตก บะหมี่ ข้าวเหนียวนิ่มๆตำป่น ยอดเลย ครับ อากาศหนาวแล้ว ใกล้มื้อนี้เข้าดาวนิดนึงเนาะ ปีใหม่แล้วจ้ะ ตาสุขภาพทุกคนทุกคนด้วยจ้ะเด้อ นะ มันเหนียวเหนียวอ๋อ อืม อืม แซ่บ บ่ทั่วถึงผักหลายอืม อืม อ่า อืมอืม เหนียวเกือบเบิดกล่องอืม เหนียวใหม่ ซื้อมาจากปากทางแซ่บแซ่บน้ำมันไข่หมูทอด ข้าวเหนียวนิ่มๆอืม อืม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  ปลาดุกอืม เอาไปกินต่อของวัน โอ้ยแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ขั่วพริกเองแล้วจ้ะ นะ จะได้ก็ใครชอบคลิปนี้ยายนี่กินป่นปลาดุกกับยายนี่ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube น้องใหม่ด้วยจ้ะเด้อจะได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยจ้าอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนทุกคนนะจ้ากาดอย่าตกเด้อกลับไปบ้านกับปิดแม็กกันให้ดีจ้ะเด้อขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนนะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีสุดยอด